สวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆครับผมวันนี้ ห้องพากินพาทำของเฮาก็จะพามาเฮ็ดแกงอ่อมเนื้อครับก่อนอื่นเลยเตรียม มาแล้วเนาะครับมื้อนี้เนาะ ต่อไปก็สิ เตรียมผักเนาะครับผักนี่ก็จะมีผักชีลาวมีต้นหอมนะครับผมล้างเข้าไปแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องเทศครับเป็นตะไคร้นะครับหั่นตะไคร้ใบมะกรูดพริกแล้วก็มีต้นหอมหั่นแล้วก็ สิมีกระเทียมสัก2เหนี่ยงนะครับผม มักใส่นะครับกระเทียมกับ เนื้อก็ประมาณบ่ถึง2ขีดประมาณ2ขีดนี่แหละครับก็เลยใส่ประมาณนี้แล้วก็มาโขลกโขลกโขลกตำให้เข้ากันเนาะครับ ตำสมุนไพรเข้ากันก็ ได้ทีแล้วก็มาใส่กับเนื้อที่เราเตรียมไว้ใส่เกลือน้อยนึงครับผม ประมาณบ่ถึงครึ่งช้อนนะครับพี่น้องใส่หลายมันจะเค็มเนาะตามด้วย ต่อไปก็จะเป็นผงนัวนะครับผงชูรสบ้านเฮาใส่เข้าไปจักหน่อย ผงนัวครับใส่เข้าไปปุ๊บปุ๊บ และซึ่งที่ขาดไม่ได้ในครัวของเฮานะครับ จริงๆบ่ใส่ก็ได้ถ้าบ่มักนะครับผมแต่ทางนี้มักรสดีใส่เข้าไปสักหน่อยนึงครับผมพอให้หอมๆนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาที่รสใส่เข้าไปก่อนจักช้อนหนึ่งก่อนนะครับเนาะแล้วก็ ที่เหลือก็คนๆๆให้เข้ากันเนาะครับ คนให้เข้าเนื้อ ให้สมุนไพรเขาเข้าเนื้อเนาะ แล้วก็ ต่อไปก็สิเป็นการเข้าเนื้อแล้วก็สิติดแก๊สคั่วนะครับเอานี่ไปคั่วให้มันแห้งๆเนาะครับ ใส่น้ำนิดนึงตอนแรกใส่จักนิดใส่น้ำก็ได้ใส่น้ำมันก็ได้น้อยนึงนะครับเนาะบ่ให้มันติดก้นเนาะ คนๆๆๆเข้าไปครับพอมันแหมแล้วต่อไปนี่ครับ หยอดน้ำจักน้อยนะพี่น้อง พอบ่ให้มันไหม้เนาะน้ำก็เอาน้ำที่เฮาปรุงไว้นะครับ ล้างกะละมังไปนำ <laughs> ครับผมโอ้เริ่มหอมแล้วเนาะ เนื้อกำลังหอมอ่ะคนๆขึ้นไปน้อยนึงนะครับ ได้ที่แล้วไปที่นี่ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ ใส่บะเขือก่อนครับอ๋อมีขาดไม่ได้บะเขือดิ หมักนะครับผม ใส่บะเขือนี่มันสุกยากเลยใส่ก่อนหมู่นะครับ คนๆๆให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ได้ที่แล้วก็สิเป็น ใส่ผักที่เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้ได้ที่ก่อนนะครับ พอเนื้อได้ที่แล้วกับ ได้ที่แล้วมะเขือนี่คือว่าสุกแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ผักเนาะพี่น้อง ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมีผักชี มีต้นหอม มีผักกาดนะครับ ผักกาด ที่เตรียมไว้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผักกาดหยังอ่ะก่อนที่ใส่ผักก็ขอชิมมันจักหน่อยเนาะ ว้าผ่าน ครับผมใส่ผักต่อไปก็เป็นใส่ผักครับมีครับมีผักชีลาวเนาะครับโอ้หอมมีต้นหอมหน่อยหนึงเนาะครับ พี่น้องใส่ทีแล้วครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็คนๆหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ คนๆ หน่อยหนึ่ง ว้าโธ่ หอมคักกะเด้อพี่น้อง บาดนี้ มาเด้อบาดนี้ หอมแฮงบาดนี้ คนๆ หน่อยหนึ่งแล้วก็เตรียมภาชนะเนาะพี่น้อง ใส่เลย เพราะว่าใส่โดนบ่ได้ เดี๋ยวผักสิเปื่อยเนาะครับ ผักสิเปื่อย เปื่อยแล้วมันบ่แซ่บบัดนี้นี่ โอเค ภาชนะเรียบร้อยแล้วก็เทใส่ภาชนะ โอ้ย กลิ่นหอมชูอย่างหอนๆ เลยครับ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยครับผม มื้อนี้ก็มีมาฝากส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อครับ สวัสดีครับผม